และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ด้วยกันที่บูธของ KYOCERA ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองพร้อมกับหน่วยงานหรือองค์กรให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันก่อนได้เลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมวีรวัฒน์นะครับ ผู้จัดการแผนกขายและโซลูชันของบริษัท KYOCERA Document Solutions ประเทศไทยครับผม
ค่ะสำหรับในวันนี้ทาง KYOCERA มีเป็นตัว Solution Highlight อะไรมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันบ้างคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับ KYOCERA นะครับในฐานะของผู้ให้บริการทางด้านงานพิมพ์นะครับที่เราอยู่คู่ตลาดของเมืองไทยมาเกือบ 40 ปีนะครับ
อืม
วันนี้ไม่เพียงแค่ในส่วนของตัวเทคโนโลยีของตัวเครื่องพิมพ์นะครับแต่เรายังมีเทคโนโลยีที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานให้กับทางลูกค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจได้ว่าวันนี้ Product ของทาง KYOCERA เราเองนะครับสามารถสร้างความปลอดภัยในแง่ของการใช้งานในด้านงานของเอกสารยังไงได้บ้างนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นในส่วนของตัวเครื่องของเรานะครับ ปัจจุบันเราจะมีเทคโนโลยีที่เป็นตัว Data Encryption นะครับของทาง KYOCERA เรา เพื่อป้องกันในการเข้าถึงในส่วนของตัว Document ได้นะครับ เวลาที่จะมีการไม่ว่าจะเป็นการปริ้นนะครับหรือการสแกนเอกสาร นอกเหนือจากนี้นะครับเรายังมีตัว solution นะครับเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัว
อืม
solution ที่สามารถ support นะครับแล้วก็ไป integrate กับในส่วนของตัวระบบในการใช้งานของทางลูกค้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว SAP หรือเป็นระบบอื่นๆนะครับอย่างตัว Office 365 เช่นกันครับ
ค่ะงั้นขอถามอีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะว่า
ครับผม
KYOCERA เหมาะกับใครบ้างคะ
KYOCERA เหมาะกับใครต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ด้วย segment ของตัวเครื่องเรานะครับตอบโจทย์กับทุกกลุ่มลูกค้าจริงๆนะครับเริ่มตั้งแต่ business ที่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไปจนถึงบริษัทที่เป็นตัว
อืม อา ค่ะ
Enterprise นะครับที่เป็น
อืม
Corporate นะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าท่านกำลังมองหาที่เป็นตัวเครื่องพิมพ์นะครับที่เป็นขนาดเล็กนะครับหรือเครื่องพิมพ์ความเร็วสูงนะครับวันนี้ KYOCERA เรามีพร้อมแล้วนอกเหนือจากนี้เรายังมีโซลูชันอื่นๆที่ตอบโจทย์ในแง่ของการใช้งานให้กับทางลูกค้าได้ด้วยครับ
ค่ะ อา เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีเป็น solution อื่นๆอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถ
อีกมากมายเกือบ 30 โซลูชันทีเดียว
ว้าวเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทราบเป็น
นะครับ
solution อื่นๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้กับทาง KYOCERA นั่นเองนะคะก็เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณเช่นกันครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม